บก.ประเด็นขอเสนอเจาะความโหดลิเวอร์พูลสตาร์ทแรงปีนี้ลุ้นแชมป์เต็มตัวหรือไม่ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้ร้อนแรงนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกครับและเมื่อกางสถิติหลายด้านก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาของจริงแม้ทรงบอลอาจจะยังไม่ได้ดุดันเท่ากับยุคของเจอร์เก้นคล็อปแต่ในเชิงประสิทธิภาพต้องยอมรับว่าอาร์เนอร์ชล็อตทำได้ดีเอาสถิติเบื้องต้นก่อนครับลิเวอร์พูลเก็บแต้มได้มากที่สุดแล้วก็มีผลต่างประตูได้เสียดีที่สุดแค่นี้พวกเขาก็สมควรกับการเป็นจ่าฝูงแล้วแต่ผมอยากให้ลงลึกไปมากกว่านั้นคือสถิติ expected goal หรือค่า เอ็กซ์ จี ที่คอยชี้วัดว่าลิเวอร์พูลสร้างโอกาสทองล่อเป้าคู่ต่อสู้ได้มากแค่ไหนและโดนคู่ต่อสู้ล่อเป้าบ่อยขนาดไหนเอาเกมรุกก่อนนะครับแม้ลิเวอร์พูลจะยิงไป สิบห้า ประตูน้อยกว่าซิตี้น้อยกว่าสเปอร์และน้อยกว่าเชลซีแต่อันที่จริงเนี่ยลิเวอร์พูลคือทีมที่สร้างค่า เอ็กซ์ จี เกมรุกอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีการสร้างโอกาสทองจ่อๆด้วยค่า expected goal เนี่ยออกมาที่ สิบแปดจุดศูนย์สาม นะครับเยอะกว่าสเปอร์ที่ทำเอาไว้ สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด เชลซี สิบเจ็ดจุดสองสี่ และอาร์เซนอล สิบหกจุดหกแปด แต่สาเหตุที่ยิงได้ สิบห้า ประตูน้อยกว่าค่า เอ็กซ์ จี ประมาณ สามจุดศูนย์สาม เนี่ยน่าจะต้องไปปรับเรื่องความคมเพิ่มสักเล็กน้อยเพราะอย่างซิตี้เนี่ยอันนี้เขาคมจริงซิตี้สร้างค่า เอ็กซ์ จี ออกมา สิบห้าจุดเจ็ดสี่ แต่ยิงเข้าไป สิบเก้า ลูกซึ่งถ้าลิเวอร์พูลจบให้คมกว่านี้ได้ก็จะดีมากแต่บอกตรงๆนะครับเอาแค่สร้างค่า เอ็กซ์ จี ได้มากที่สุดเนี่ยมันก็เป็นการชี้วัดแล้วครับว่าลิเวอร์พูลมีเกมรุกที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวส่วนเรื่องของเกมรับอันนี้ไร้ข้อตำหนิเลยครับลิเวอร์พูลคือทีมที่โดนคู่ต่อสู้ล่อเป้า เอ็กซ์ จี น้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับโดนแค่ แปดจุดสี่ ครั้งหรือพูดง่ายๆหนึ่งเกมพวกเขาจะเปิดโอกาสทองให้คู่ต่อสู้ลุ้นยิงจ่อๆแค่หนเดียวในขณะที่แมนซิตี้ครับโดนล่อเป้าค่า เอ็กซ์ จี ไป เก้าจุดแปดสาม อาร์เซนอล สิบจุดหกแปด และเชลซี สิบสองจุดสอง เห็นได้ชัดว่าลิเวอร์พูลมีเกมรับที่ดีกว่าทีมอื่นเลยไม่แปลกใจที่ซีซั่นนี้เสียแค่ สาม ลูกเท่านั้นแผง back four ชุดนี้เล่นด้วยกันมานานครับมีความรู้ใจสูงพลาดยากซึ่งมาดูจากสถิติทั้งเกมรุกและเกมรับถือว่าลิเวอร์พูลเหมาะกับตำแหน่งจ่าฝูงจริงๆนะครับคราวนี้มาดูกันที่เชิงแท็กติกครับลิเวอร์พูลเล่นด้วยแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่นี่คือทีมที่ปรับแผนระหว่างเกมมากที่สุดในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ปกติเนี่ยถ้าเกิดคุณดูอาร์เซนอลเราจะเห็นว่าพวกเขาเล่นประมาณ สอง แผนต่อเกมคือ invert แบ็กซ้ายเข้ามายืนกลางหรือบางครั้งแบ็กซ้ายก็ไม่ได้ invert ครับยืนเป็นหลังสี่แบบประชิดเพื่อป้องกันเกมโต้กลับแล้วก็ให้ตัวรุกอื่นๆเนี่ยคอยบุกเต็มที่หรือถ้าเกิดคุณไปดูแมนซิตี้ปีนี้จะเล่นแผน สาม สี่ สาม diamond เป็นหลักเรียกว่าแต่ละทีมก็มีจุดยืนกันชัดนะครับแต่ของอาร์เนอร์ชล็อตเนี่ยในหนึ่งนัดบางทีเล่นขั้นต่ำสามแผนต่อเกมเลยทีเดียวคือผมไม่ได้บอกว่าแผนเยอะแผนน้อยอันไหนดีกว่ากันนะครับแค่อยากอธิบายให้ฟังเฉยๆว่าแต่ละทีมเล่นยังไงและลิเวอร์พูลเล่นยังไงลิเวอร์พูลเนี่ยของอาร์เนอร์ช่วงบิวอัพนะครับถ้าเกิดโดนคู่ต่อสู้มา pressing เยอะลิเวอร์พูลจะใช้นักเตะขึ้นเกมถึงหกคนได้แก่แผง back four แล้วก็คู่กองกลางกราเฟนแบกกับอเล็กซิสแม็กกาลิสเตอร์นี่คือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาเสียบอลยากแล้วก็ไม่ค่อยโดนเกมสวนกลับถึงปากประตูไวเพราะพวกเขาเนี่ยมีนักเตะอยู่หน้าปากประตูค่อนข้างเยอะด้วยแต่ถ้าเกิดลิเวอร์พูลโดน pressing ไม่เยอะนะครับเจอคู่ต่อสู้กดดันไม่เยอะเนี่ยเขาจะลดตัวบิวอัพเหลือ ห้า คนโดยให้แม็กกาลิสเตอร์ครับดันสูงขึ้นไปทำเกมร่วมกับโดมินิกโซโบสไลให้กราเฟนแบกคอยเป็น holding midfield ข้างหลังแค่คนเดียวเท่านั้นทำให้ตอนโดน press ไม่เยอะลิเวอร์พูลจะเหมือนปรับจาก สี่ สอง สาม หนึ่ง ไปเล่นเป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม มากกว่านะครับและอีกแบบของลิเวอร์พูลก็คือการเล่น inverted fullback นะครับเวลาจะ overload เกมรุกเต็มตัวเนี่ยเทรนต์อาร์โนจะหุบเข้ามายืนกลางคู่กับกราเฟนแบกทำให้ตอนนั้นลิเวอร์พูลมีมิดฟิลด์ถึง สี่ คน ก็คือเทรนต์กราเฟนแบกโซโบแล้วก็แม็กกาลิสเตอร์พยายามดึงเกมรับคู่ต่อสู้ให้มากระจุกตรงกลางมากที่สุดนะครับเพื่อให้ปีกสองข้างอย่างดีอาร์สแล้วก็ซาร่าได้มีสถานการณ์ดวลหนึ่งต่อหนึ่งมากที่สุด นั่นทำให้ตอนบุกเนี่ยแผนนี้ลิเวอร์พูลจะเล่นเหมือนเป็น สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับสามก็คือร็อบโบฟานไดโกนาเต้สองคือใครคือกราเฟนแบกกับเทรนต์แล้วก็ สี่ ตัวบนก็คือดีอาร์สแม็กกาลิสเตอร์โซโบแล้วก็ซาร่าส่วนกองหน้าก็เป็นดิโอโกโชตานั่นเอง การที่เล่นได้หลากหลายปรับตามสถานการณ์เนี่ยทำให้คู่ต่อสู้รับมือลิเวอร์พูลยากเหมือนกันครับจุดนี้ก็ต้องชื่นชมอาร์เนอร์ที่เขาติวลูกทีมได้ไวทั้งที่มีเวลาทำทีมยังไม่ได้เยอะมาก และอีกข้อที่อยากชมก็คืออาร์เนอร์เนี่ยเขาสานต่อฟอร์มโมฮัมเหม็ดซาร่าจากปีที่แล้วของยุคเจอร์เกนคล็อปได้ดี อันที่จริงเนี่ยซาร่าเริ่ม speed ตกมาสักพักแล้วนะครับจากอายุที่มากขึ้น แต่ตัวเลขเนี่ยมีการบ่งชี้ว่าจริงๆเนี่ยเจอร์เกนคล็อปเขาพยายามปรับสไตล์ซาร่าตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้ว เปลี่ยนจากปีกเน้นสาย speed มาเป็นปีกเน้น vision ทำเกม สร้างโอกาสให้เพื่อนแทน ปีก่อนเนี่ยซาร่ามีสถิติจ่ายบอลสร้างโอกาสให้เพื่อนลุ้นยิงถึงนัดละ สองจุดสามสี่ ครั้งนะครับทั้งที่ตอนปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยเฉลี่ยแค่นัดละ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ครั้งเท่านั้น แล้วก็ปีนี้สานต่อฟอร์มได้ยอดเยี่ยมนะครับเพราะซาร่าเนี่ยมีการสร้างโอกาสให้เพื่อนถึงนัดละ สองจุดสามหก ครั้งเลยทีเดียวสถิติบอกว่าซาร่าช่วงก่อนปรับบทบาท สอง ปีหลังสุดเนี่ยเขาแอสซิสต์เฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดสองเก้า ครั้งเท่านั้น แต่พอปรับบทบาทเขาเพิ่มแอสซิสต์เป็นนัดละ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ครั้งต่อเกม รวมถึงการสร้างโอกาสจากลูก open play นะครับ สอง ปีหลังสุดเนี่ยเขาสร้างโอกาสจากลูก open play ไป สองจุดสามหก ครั้งต่อเกม ทั้งที่ก่อนหน้านั้นตัวเลขอยู่แค่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ครั้งต่อเกมเท่านั้น รวมไปถึงเรื่องของการสร้างโอกาสทองด้วยครับ Big Chance Create ซาร่าก็มีตัวเลขที่สูงขึ้นใน สอง ปีที่ผ่านมา เพิ่มจาก ศูนย์จุดสี่สาม เป็น ศูนย์จุดเจ็ดหก ค่าเฉลี่ยในการทำประตูอาจจะลดไปเล็กน้อย แต่แอสซิสต์มากขึ้น ซึ่งดูแล้วก็เหมาะกับวัยของซาร่าดีนะครับ เมื่อ speed drop ก็จะใช้ vision ปั้นเกมแทนไปเลย ตอนนี้เขาแอสซิสต์มากที่สุดในทีมที่ ห้า ครั้ง แล้วก็จ่าย key pass มากที่สุดในทีมเท่ากับเทรนต์อาร์โนด้วย อย่างไรก็ตามครับ ถ้าจะมีสักจุดที่ลิเวอร์พูลต้องแก้ก็อาจเป็นตำแหน่งของโดมินิกโซโบสไลที่ยังดูฝืดไปหน่อยครับ ถ้าเทียบกับเพื่อนคนอื่น สถิติตอนนี้นะครับโซโบสร้างโอกาสเฉลี่ยแค่นัดละ หนึ่งจุดห้า ครั้งเท่านั้น อยู่อันดับ สามสิบเอ็ด ของพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งถือว่าน้อยหากมองว่าเขาเป็นกองกลางตัวรุกเบอร์ สิบ นะครับโซโบอาจจะได้เรื่องขยันช่วยเกมรับได้แต่เกมรุกน่าจะต้องแก้หนัก แล้วยิ่งเมื่อดูฟอร์ม สี่ นัดหลังสุดในลีกนะครับที่เขาได้ลงเล่นเนี่ยโซโบสไลสร้างโอกาสจาก สี่ นัดที่ว่ามาได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถือว่าน้อยเกินไป น้อยกว่าไรอันกราเฟนแบกที่เล่นเป็นกองกลางตัวรับด้วยซ้ำเพราะว่าขานั้นเนี่ยสี่นัดหลังสุดสร้างโอกาสไป สาม ครั้ง จุดนี้ครับก็ต้องดูครับว่าอาร์เนอร์เขาจะแก้ปัญหายังไง จะพยายามลองคืนฟอร์มนักเตะดูก่อน หรือจะรอให้ฮาวิเอเลียตหายเจ็บกลับมา แล้วก็ลุ้นเบียดตำแหน่ง หรือไม่แน่ครับเดือนมกราคมถ้ามีโอกาสได้เสริมทัพลิเวอร์พูลอาจจะมองตำแหน่งนี้ด้วยก็ได้ แต่ถ้ามองจากภาพรวมนะครับปัญหาของลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าไม่ได้เยอะภาพรวมหนักไปทางดีมากด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าลิเวอร์พูลปีนี้ลุ้นแชมป์ได้เต็มตัวไหมคำตอบคือได้แน่นอน สถานะของลิเวอร์พูลจะเป็นทีมลุ้นแชมป์เป็นม้าตัวใหญ่ในการแย่งแชมป์ร่วมกับแมนซิตี้และอาร์เซนอลแต่ปีนี้ถือว่าพวกเขาเริ่มต้นได้ดีกว่าทำให้มีโอกาสที่ดีเช่นกัน ซึ่งถือว่าเซอร์ไพรส์ไม่น้อยนะครับตอนแรกคนก็คิดว่าอาร์เนอร์ชล็อตมาคุมทีมต่อจากเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยกดดันแน่ สตาร์ทฝืดแน่ แต่ณตอนนี้เราต้องยอมรับตรงๆเลยครับว่าอาร์เนอร์กับลิเวอร์พูลเริ่มต้นได้ดีกว่าที่คิดเอาไว้โคตรเยอะเลยครับ ถ้าเกิดชอบช่วงบกวประเด็นกับปีเตอร์โบ๊ทแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางขอบสนามด้วยนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ